ดีว่าเมื่อกี้เพิ่งประกอบโช้คเสร็จนะฮะ อันนี้ก็ มาทำการล้างรถกัน พอดีเพื่อน ขับมาทักทายฮะ ต้อนรับโช้คใหม่ ก็เลยถือโอกาสล้างรถด้วยกันเลย Kawasaki อี อาร์ หก เอ็น นะ แต่ว่าเป็น อี อาร์ ที่ไม่ธรรมดา เปลี่ยนล้อเป็น แซด เอ็กซ์ สิบ โช้คหน้าเป็น แซด แปดร้อย ใช่ไหมนะ
สักเก้า
แซด เก้าร้อย อ่า ล้อหน้าเป็น แซด เอ็กซ์ สิบ แล้ว ทำทุกอย่างฮะที่เป็น performance ในการขับขี่ฮะ แต่ว่าไม่ค่อยเน้นทำเครื่องเท่าไหร่
<laughs> ถูกต้องนะครับ
ก็จะมี เน้น performance จริงๆครับ โช้คหลัง Öhlins ท่อ ดังเพราะๆเบาๆครับ Akrapovic อ่า swing arm Versys เอาล้างนิดนึงฮะ ฝนเพิ่งหยุดตก ไม่รู้ว่าล้างเสร็จฝนจะตกอีกหรือเปล่าไม่รู้
เขาอีหลอบเดิมอีกเหมือนเมื่อคืนเลย จากเงาเงาแม่งเละเทะหมดเลย ของแรงแม่ง
สำหรับคาตาน่าคันนี้นะครับ เป็น Suzuki Katana ปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ body เดิมเป็นตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ แต่ว่าผมได้เปลี่ยนเครื่องเป็น ตอนแรกเครื่องผมเนี่ย ก็ใช้เครื่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็เครื่องก็ได้พังไป แล้วก็ผมก็มาวางเครื่องใหม่ตัวหนึ่งเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี อ่า ก็พังเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็เพิ่งวางเครื่องใหม่เสร็จฮะตอนนี้ ก็ลองได้ครั้งเดียว แล้วก็มีอาการโน่นนี่นั่นนี่นี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปัญหาเรื่องอากาศเข้าคาบูเยอะเกินไป ก็เลยได้ใช้ตีเป็นแผ่นอลูมิเนียมครอบ แล้วก็ เจาะ รูอากาศข้างล่าง แค่นั้นน่าจะเพียงพอ แล้วก็ไล่นมหนูไล่อะไรใหม่ จริงๆก็อยากจะใส่แฟลตสไลด์ฮะ แต่ว่าทุนทรัพย์ไม่เพียงพอ <laughs> มีฝรั่งคนหนึ่งนะครับ เขาเป็นคนอังกฤษนะฮะ เมื่อกี้เขาเห็นคาตาน่า แล้วก็เขาก็เดินเข้ามาดูเลยว่า อู้ ซูซูกิคาตาน่าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็เล่นรถเก่าเหมือนกันที่ประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ย พอดีฝั่งตรงข้ามบ้านผมเขาเป็นช่างไม้ทำไม้สัก ก็จะมีลูกค้า พวกต่างชาติพวกอะไรมาเรื่อยนะครับ ก็รถก็ยังไม่เรียบร้อยดีฮะ จริงๆวันนี้คุยกันว่าจะไปทดสอบรถกันอีกรอบนึง แต่ว่าพอดีฝนตกลงมาก็เลยไม่ได้ไปไหนกันเลย ก็จะ ถือโอกาสล้างรถกัน แล้วก็จะขับวอร์มเล่นแถวนี้กันนิดนึง
ขับวอร์มเล่นจังนั่งกินเหล้าเฮ้อ
ล้างรถกันฮะวันนี้
สุขหลังใส่จินตนา
หมา หมาตุ เน้น performance ฮะคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะ เครื่องไม่ได้ modify อะไร เครื่องเดิมๆก็เน้นการขับขี่ เหลือเบรกนะ
เหลือเบรกก็ของนิชชินแหละ
เบรกนิสสินนะครับ
ของ แซด เอ็กซ์
<laughs> ก็อนาคตอาจจะเป็นเอ่อ
แซดเอ็กซ์ สิบ ไม่ใช่ดิ ของไอ้นี่
อาจจะเป็น Brembo ฮัลโหล
ของเอส
Is one of these
ว้าว
and this one.
อ๋อ
Same, same. I just
same same
changed it.
Cus- custom bike
Yeah, yeah. I do myself.
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
Yeah, man. It's got a picture.
you you like old bike?
Yeah, I like our older bikes. Yeah, yeah.
Oh, okay,
Cynically.
same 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 พอดีมีฝรั่ง
Bye.
ฝรั่งแกก็เล่นรถเก่าอีกเหมือนกันนะฮะ แกเป็นคนอังกฤษ พอดีแกมาทำไม้ แกเดินมาแกเจอก็ เข้ามาทักทาย พอดีพวกผมกำลังล้างรถกันอยู่นะฮะ แกก็ชอบรถ แกชอบรถมอเตอร์ไซค์อ่า โอเคครับ ได้ข่าวว่ารถมอเตอร์ไซค์เสร็จมีแฟนๆเข้ามาดูหลายคนครับ <laughs> จริงๆไม่ใช่ฮะนี่เป็นลูกค้า <laughs> พี่เฮง
สวยเลยอ่ะ
จริงๆมันจะมี fairing ตรงนี้ครอบอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็จะครอบลงมาตรงนี้อีกชิ้นหนึ่ง ผมวางเครื่องใหม่ก็เลยใส่พวก fairing พวกนี้ไม่ได้เพราะว่าติด oil ติดกองก็คือไม่อยากจะตัด fairing ฮะ ก็เลยก็ใส่แค่นี้ไปก่อน